ค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวพิมพิชาชัยศุภกิจเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกเขตสี่พรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ขออภิปรายในญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาการศึกษา แก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนและค่าครองชีพค่ะขออนุญาตท่านประธานเปิดสไลด์นะคะ ท่านประธานคะค่าครองชีพที่สูงขึ้นแต่รายได้เท่าเดิมจะเดินหน้าต่อกันอย่างไรนโยบายที่คนไทยคาดหวังหากได้รัฐบาลชุดใหม่พบว่าเรื่องที่พี่น้องประชาชนอยากให้รัฐบาลชุดใหม่แก้ไขปัญหามากที่สุดก็คือปัญหาในเรื่องของปากท้อง ค่าครองชีพสูงข้าวของราคาแพงด้วยสถานการณ์ที่รายได้สุทธิของครัวเรือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับลดลงจากปีก่อนตามค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นประกอบกับ ภาระการผ่อนชำระหนี้สินที่มีอยู่ในระดับสูงสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนและทำให้พวกเขาไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยค่ะ เป็นเหตุให้พี่น้องประชาชนเกิดความเครียด ทั้งนี้เนื่องจากว่าความยากจนเนี่ยทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมได้ด้วยปัจจัยที่ส่งผลต่อภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้นจึงมีความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนอย่างมากซึ่งปัญหาภาวะการครองชีพในประเทศไทยมีหลายปัจจัยค่ะโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยเผยว่าได้สำรวจประเด็นความกังวลเกี่ยวกับภาวะการครองชีพครัวเรือนในช่วงครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าประเด็นที่ครัวเรือนมีความกังวลมากที่สุดมีสามอันดับค่ะได้แก่อันดับที่หนึ่งค่าครองชีพค่ะราคาของสินค้าอุปโภคบริโภคสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ท่านประธานคะราคาไข่ไก่เบอร์ศูนย์ตามท้องตลาดราคาเฉลี่ยถึงฟองละห้าบาทซึ่งแพงเป็นประวัติการณ์วันนี้ไข่ไก่เบอร์สี่นะคะที่ดิฉันนำมานะคะซึ่งเป็นเบอร์ที่เล็กสุดแล้วก็ราคาขณะนี้อยู่ในราคาแผงละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ราคาฟองละสี่บาทสามสิบสามสตางค์นะคะ ท่านประธานคะซึ่งเล็กมากนะคะทานก็ยังอาจจะไม่อิ่มนะคะถ้าเราทานเป็นไข่ต้มท่านประธานคะราคาตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทในราคาไข่ไก่เบอร์สี่จากเดิมปีพศสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ราคาเบอร์สี่นะคะไข่ไก่อันนี้ แผงละเก้าสิบเจ็ดบาทค่ะท่านประธานแต่คนส่วนใหญ่ถ้ามีรายได้น้อยก็จะซื้อทีละสิบลูกเพราะหนึ่งแผงเนี่ย มีสามสิบลูกนะคะท่านประธานซื้อทีละสิบลูกก็จะราคาสูงไปอีกประมาณแผงละหกบาทถึงเจ็ดบาทค่ะท่านประธานคะเมื่อก่อนนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและปลากระป๋องค่ะเป็นอาหารที่ช่วยต่อยอดต่อชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนให้อยู่ได้ถึงสิ้นเดือนท่านประธานคะแต่ขณะนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาซองละแปดบาทปลากระป๋องค่ะราคาสูงขึ้นมากขั้นต่ำสุดราคาก็สิบห้าบาทที่พอทานได้แล้วก็มีชิ้นเนื้อปลากระป๋องให้ทานได้ท่านประธานคะอันดับที่สองค่ะรายได้และการจ้างงานรายรับไม่เพียงพอกับรายจ่ายนั่นหมายถึงการจ้างงานลดลงข้าวของแพงขึ้นแต่ค่าแรงยังถูกเหมือนเดิมค่ะอันดับที่สามค่ะที่ครัวเรือนกังวลก็คือภาระหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมีทั้งการก่อหนี้เพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้นทำให้การผ่อนชำระหนี้ เป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะปัญหาภาวะการครองชีพปัจจุบันค่ะท่านประธานคะดิฉันขอนำข้อเท็จจริงถึงความทุกข์ยากเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะในเขตพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและพี่น้องจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศซึ่งมีผลกระทบต่อประชาชนในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความไม่มั่นคงในการดำรงชีวิตเสียโอกาสในการออมและการลงทุนเกิดข้อจำกัดในการศึกษาและอาชีพทำให้ไม่มีโอกาสในการพัฒนาความรู้และทักษะใหม่ๆค่ะหรือไม่สามารถเปลี่ยนอาชีพในกรณีที่ต้องการได้รวมถึงความไม่มั่นคงในการรับดูแลสุขภาพที่เหมาะสมและความลำบากในการเพิ่มรายได้หรือขาดรายได้ที่มั่นคง ขอสไลด์ต่อไปค่ะดิฉันจึงขอให้ทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นกรณีเร่งด่วนห้าประเด็นดังนี้ค่ะประเด็นที่หนึ่งค่ะควบคุมราคาสินค้าและบริการ ให้สินค้าอุปโภคและบริโภคขั้นพื้นฐานนะคะอยู่ในราคาที่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ ประเด็นที่สองส่งเสริมการเกษตรให้ภาครัฐนะคะ ส่งเสริมการควบคุมต้นทุนวัตถุดิบในการผลิตโดยเฉพาะปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์พืชอาหารสัตว์หรือวัคซีนค่ะประเด็นที่สามส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะที่ยั่งยืนเพื่อเพิ่มพูนรายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะจะได้ช่วยลดผลกระทบของราคาสินค้าที่สูงขึ้นประเด็นที่สี่ค่ะนโยบายของรัฐบาลที่ประชาชนตั้งหน้าตั้งตารอในตอนนี้เมื่อไหร่จะได้ใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจึงขอให้รัฐบาลเร่งทำนโยบายนี้ให้สำเร็จเพราะชาวบ้านในพื้นที่ต้องการ เพราะว่าเขาอดทนกัดฟันสู้ชีวิตเพื่อให้อยู่รอดนะคะท่านประธานคะและประเด็นสุดท้ายพี่น้องเกษตรกรมีภาระในเรื่องของหนี้เกษตรกรอยู่มากจึงขอให้ทางรัฐบาลช่วยเหลือพักหนี้นะคะชำระเงินต้นและดอกเบี้ยสามปีกับเกษตรกรที่เป็นหนี้กับธกสจำนวนที่เกิน สามแสน บาทค่ะขอให้รัฐบาลทบทวนและพิจารณาพักหนี้ในยอด สามแสน บาทเท่าๆกัน ยกตัวอย่างเช่นมีหนี้ ห้าแสน บาทก็ขอให้พักหนี้ในจำนวน สามแสน บาทแรกก่อนส่วนอีก สองแสน บาทให้ถือเป็นหนี้ปกติค่ะเพื่อลดภาระรายจ่ายเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้อยู่ได้ขอให้รัฐบาลได้เร่งทำนโยบายให้สำเร็จเพื่อต่อลมหายใจให้กับพี่น้องประชาชนและเกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยเร็วค่ะท่านประธานคะเงินหนึ่งร้อยบาทของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันค่ะบางคนกินข้าวได้ทั้งวันบางคนกินข้าวได้ทั้งครอบครัวแต่บางคนกาแฟถ้วยเดียวก็หมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณ